สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ เฮ็ดหยังอะ
มาก็บึ้ง
บ่ได้ดิมันต้องเอาไม่มาทางตัวนี้ออก มันบ่ดีดแล้วไหม นะครับ ถึงว่า ไปดึงออก กินแล้วบ่เขา
มา
ดึง เปิด น้ำมันตัวไหน เลย
เนี่ยน้ำมันย่อยลงไปเลย
ในผมเบิ่งดู
เนี่ย
มันน้ำหรือน้ำมัน น้ำมันขาดบ่ที่นี่
บอก
ในผมเบิ่งนะ
มันเศร้าออกแล้วมันน้ำลิ้นจากน้ำเศร้ามันออก
มันเมียนว่าน้ำมันมันนี่บ่เนี่ย น้ำมันนี่น่ะเนี่ยมันไหลอาบลงไปเนี่ย เบิ่งขี้ฝุ่นมันขึ้นมาจับนี่เพียง
น้ำมันไหลเปียกเลยมีฝุ่นจับ
น้ำกับน้ำมันกับคนละอย่างอยู่นะ
มือนึงมันออกมันเศร้านี่มันไม่ย่อยอยู่ปาก
เนี่ยครับท่านผู้ชมน้ำคือน้ำมันพวกเจ้าวะ ทั้งล่างเลย ไปเรียนรถเบิ้งดึงเบิ้งน้ำมันเคียงก่อนน้ำมันเคียงมันขาดบ่กันบ่ขาดกับไปได้เท่านั้นแหละ
ไอ้อยู่ตอนนี้
นี่ครับมาเข้าเรื่องของเราครับตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วด้วย <laughs> แบบนี้ไม่หย่อนเกินไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไม่หย่อนหรอกเนาะ ก็พอได้นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนแล้วนะครับสายที่เปลี่ยนออกก็คืออยู่ตรงอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเบิ้งคันนี้ก่อน สายพานยันตัวนี้ไหม
ทำงานจริงเลย
เก่งวะ
เก่ง
เบอร์14ปะ ตัวนี้ไม่ยากครับก็คือ ขันตัวนี้ออกเบอร์14แล้วก็ตึงนิดเดียว เอาไปแล้วออกตัวมันดังเดี๋ยวว่า อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ทางนี้ก็ซึม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็ตั้งสายพานเรียบร้อยนะครับ ไอ้ที่ใครก็กว้างหันอยู่ดอกว่าดังดอก นะครับ ของผมก็โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วก็ดูความหย่อนของสายพานอีกนิดนึง นะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าล็อกป่ะ ผมว่าท่านล็อกตัวไหนเนี่ย ผมล็อกหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับมา นี่นะครับหน้ารถก็ ทำความสะอาดแล้วนะครับ ไม่เยี่ยมมองเลยท่านผู้ชม นะครับนี่นะมาดูกันครับ พอได้ไหมครับ อยากตึงอยู่จังหน่อยอยู่เนาะ แต่สายพานเนี่ยคือตึงเกินวะ มันต้องไปข่มฝั่งนู้นวะ ก็มีเปลี่ยน อัดจระบีนะครับอัดจระบีด้วยนะครับหัวใดที่มันอัดไม่เข้าผมก็เอาใช้ตัวนี้แหย่ นี่ครับอัดจระบีเรียบร้อยนะครับ ข้างในด้วย นะครับ โอ้ยหอนแล้วท่านผู้ชม นะครับก็มี เขาว่า ไปเรียนใส่ปะเนี่ย โอ้ เอาบอกอเล็กมันคือออกมาทางนี้
อะไรที่คอยเห็นน่ะ
เห็นไหม
แรงงานถ้อยมา ไปเห็นอยู่บนระบือไหม
เปลี่ยนคัน
เขาเห็นเวลาขามทาง
โอ้เมียนคนละคัน
คันขาวถ้อยอยู่หั่น อันนี้เขาจะเอาคันขาวมาเรียนหิน คันของหมอเรียนก็ได้ไปถ้อยแทนคันนั้น
นี่ครับก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็มี ฝั่งนี้ก็มี อัดจระบีพาวเวอร์กี้นะครับพาวเวอร์กี้แล้วก็ ตัวจานหน้าวัวนะครับใส่จระบีธรรมดาจะเป็นสายไหมเนาะ จะเป็นจระบี อีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเอาแก้ขัดไปก่อนนะครับใส่ตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยวก็ได้จอดทำล้อแล้วแหละนะครับ แล้วก็มี power กี้ครับตัวนี้นะครับ power กี้ กับ เพากลางนะครับเพากลาง นี่ผมหุ่นออกไปเถอะท่านผู้ชมเบิ้งคำนี้ก็พอแล้ว นะครับกับ ข้างหลังนะครับ ที่ไม่ได้อัด มานานนะครับ <laughs> ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ จานหน้าวัวพาวเวอร์กี้ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เข้าแล้วนะครับจนเปียดออกเอาผมอัดแบบเอาของเก่าออกเลยนะครับอัดของเก่าแล้วครับจนกว่าของใหม่จะเข้ามาแทนเนาะ เห็นไหม นะครับ อัดจนกว่าของเก่าจะออกนะครับ มาดูสายพานแอร์ครับ ตึงวะนี่ ตึงไปวะวะ โอเคนะครับก็แค่นี้นะครับ เปลี่ยนเองครับ เปลี่ยนเองเลย นะครับบ่รู้ว่ามันนี่ได้สำใดกับผมกับบ่รู้กัน นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็มี พี่เขาที่เข้ามาหาผมซื้อเบียร์มา3 ขวดนะครับ ก็เลยได้กินเบียร์น้ำเพื่อนว่ากัน ก็ รถดำก็ออกไปเรียนงานต่อครับ เมื่อกี้ก็เข้ามากินข้าว ครับ เติมน้ำมันนะครับผมก็เลยอัดจระบีให้ เพราะว่า ถ้าผมบ่เห็ดเราบ่เห็ดดอก คนขับอะ ถ้าผมไม่ทำอะอย่างนี้สมควรจ้างไหมนี่ ไม่สมควรจ้างเนาะ <laughs> พอผมขับครับท่านผู้ชม นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย ตอนแรกก็กะว่าจะทำนึกว่าทำยากนะครับมันก็ไม่ยากนะถ้าเรารู้จักสเต็ปมันนะครับ เอาเข้า เอาออกก็ไม่ยากแล้วก็เป่าหม้อน้ำครับที่ว่า ความร้อนมันขึ้นนะครับ เป่าหม้อน้ำเป่ากรอง อัดจระบีเปลี่ยนสายพาน นะครับ ที่ได้วันนี้ โอ้ ครบเซตนะครับพร้อมจวด พร้อมจวดพร้อมจวดพี่น้องนะครับ สภาพก็ อย่างนี้แหละครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับตั้งแต่เมื่อเช้า ล้างแต่หน้าแปรงแต่ฟันก็ออกมางุ้มรถเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้แหละครับ ถ้าเราดูแลเขา เขาก็จะดูแลเราว่าสั้น เนาะ เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับ <laughs> สายไฟยังออกมาอีกโกโดอยู่หุ่นไหม โอ้ตึงเบียร์เลยพี่น้องซื้อมา3 ขวด ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่บ่อดินแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับเปลี่ยนสายพานเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันตึงเกินไป นะครับ ถ้ามันตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปยังไงก็ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ผมจะยังไม่เอาหัวลงนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยนะครับพอผมกับว่าเปลี่ยนเนาะ นะครับนี่โชคใหม่ครับโชคใหม่ ฝั่งนี้ก็อัดนะครับโมเมนต์อัดแต่ฝั่งเดียวนะครับ ครบเซตครับพร้อมลุยครับพร้อมลุย นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็อาจจะ ล้างหน่อยล้างเนี้ยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน โอ้ยแต่ว่ากับว่าล้างอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำอยู่พุ่นล้างอะไรอยู่ลงแป้งนะครับ ตอนนี้ผมก็รองานอยู่ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งเห็นน้ำแน่เด้อพี่น้องนะครับ ช่องน้อยๆครับรักน้อยๆก็ขอให้รักนานๆครับอยู่น้ำกันโดนๆเด้อพี่น้องนะครับ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ